สวัสดีทุกคน
ทำไมไม่พูด
โอ๊ย สวัสดีทุกคน คลิปอาหารสีมาอีกแล้วนะทุกคน เป็นคลิปที่สดใสสำหรับเด็ก น่ารักน่ารัก ไม่มีการใช้กำลังแน่นอน
ทำไมไม่พูด
โอ๊ย
วันแน่ของปิ่นมุกสีน้ำเงิน
ของใบหยกสีแดง เรามาเริ่มจากเยลลี่กันเลย
เธอช้าอีกแล้วนะใบหยก เมื่อไหร่เธอจะเป็นงานเป็นการ
อ้าวเยลลี่นะคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ
ช้อน
ดูของฉันนะใบหยกเยลลี่โดราเอมอนสีน้ำเงิน ไม่เห็นมีสีน้ำเงินเลย มีแต่สีม่วงกับสีเขียวอ่ะ
นี่ไงสีน้ำเงินเนี่ย
ถึงจะไม่ใช่สีน้ำเงิน แต่ว่าซองก็เป็นสีน้ำเงินนะทุกคน อืม กินแล้วนะคะทุกคน อืม มาเป็นมุก ทีเนี้ยของฉันนะ นี่ค่ะทุกคน ของใบหยกจะเป็นสีแดงค่ะ เย้ <laughs> ของเธอดูกินไม่อร่อยเลย ดูของฉันนี่ เฮ้ยใบหยกเป็นอะไรอ่ะใบหยก
ติดคอ
เฮ้ยใบหยก นี่ ต่อไปนะคะ กินขนมต่อกันเลยค่ะ รอบนี้เราจะแบ่งกันกินนะคะ เพราะว่าพวกเราอยากสอนให้น้องๆรู้จักแบ่งปัน ชน เอาปิ่นมุกทำไมเธอชนฉันแรงอ่ะ ชนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยก็ชนใหม่ดิ ชนใหม่ดิ เอาได้ ชน ชน
เอามาเด้มาเด้เฮ้ยเฮ้ย
อ่าเพื่อนๆ พวกเรากลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่แบ่งกันแล้วนะคะ พอใส่เสื้อสีอะไรก็ต้องกินแบบนั้นค่ะ ตามกฎค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ มาคราวนี้ฉันแกะก่อนนะปิ่นมุก โอ้ โห ดูดิปิ่นมุกดูดิ ฮอรา มาตาสีน้ำเงินแล้วนะคะ อ้าวปิ่นมุกเดี๋ยวสิแห้งกินไม่หมดเลยนะ เห็นไหมหมดแล้วค่ะ มา มาดูของฉันนะใบหยก ว้าว นี่ เฮ้ย เธอยังไม่กินเลย เสียงเคี้ยวมาจากไหนเนี่ย เอาแล้วนะคะทุกคน สีน้ำเงินค่ะ ต่อไปกินพร้อมกันเลย โคลา กินแล้วนะทุกคน ซ่าจังเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอาหารสีแข่งกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะคะว่าชอบกินสีไหน เพื่อนๆชอบสีไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะทุกคน และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องปิ่นหยก Family ที วี ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องทางการเลี้ยงปลาดุกด้วยนะคะ มีปลาดุกเหลือหลายพันเยอะแยะเลยค่ะ มันเกี่ยวอะไรกับพวกเราเนี่ย ขนาดคนดูไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราอย่ามาดูเลย
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมนอน รับรองร่างกาย